สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยกับคุณครู Lalalita หงอกพาค่ะ วันนี้นะคะรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เราจะมาเรียนเรื่องอักษรควบหรือคำควบกล้ำซึ่งอยู่ในรายวิชาภาษาไทยบทที่ 3 นั่นเองค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ อักษรควบนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำควบกล้ำมีวิธีใช้อย่างไรไปดูค่ะ คือพยัญชนะ2ตัวเรียงกันอยู่ต้นพยางค์และใช้สระเดียวกัน เวลาอ่านอ่านออกเสียงรวมกันหรือกล้าออกเสียงกล้ำหรือควบเป็นพยางค์เดียวกัน คิดง่ายๆนะคะนักเรียน การคำคำหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นบวกสระหรือตัวสะกดออกมาเป็นหนึ่งคำ แต่คำควบกล้ำเนี่ยจะมีพยัญชนะต้น2ตัวนั่นเองค่ะ คำควบกล้ำนะคะ แบ่งออกเป็น2หมวดใหญ่ๆค่ะ นั่นก็คือคำควบแท้และคำควบไม่แท้ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับคำควบแท้ค่ะ คำควบแท้นะคะจะมีพยัญชนะตัวหน้าหรือพยัญชนะตัวต้นตัวที่1เนี่ยคือกอไก่ ขอไข่ ขอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน และฟอฟันค่ะ แล้วจะมีพยัญชนะตัวที่2ที่จะมาเป็นพยัญชนะควบก็คือรอเรือ ลอลิง และวอแหวนนั่นเองค่ะ เราไปดูคำที่มีรอเรือเป็นคำควบกล้ำมาดูตัวอย่างกันค่ะ นักเรียนดูนะคะ เช่นคำที่1คำว่ากราบพระ เราจะอ่านรวมกันเวลาสะกดนะคะกรอาบกราบ เราจะไม่อ่านว่ากะหลาบนะคะ การอ่านออกเสียงควบกล้ำนักเรียนต้องเอาตัวที่1และตัวที่2มารวมกันอ้าวคำที่2นะคะ แปรงฟัน นักเรียนลองอ่านตามอ่านออกเสียงลองดูนะคะคำต่อไปนะคะคือคำที่มีลอลิงเป็นคำควบกล้ำค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะคำที่1นะคะกรองอกองไม่โทกล้อง กล้องส่องนะคะ เราจะอ่านกอไก่และลอลิงรวมกันนะคะ เราจะไม่อ่านว่ากะล่องนะคะ นักเรียนลองออกเสียงคำเหล่านี้ดูนะคะ แต่การใช้รอเรือและลอลิง ที่เป็นคำควบกล้ำก็มีข้อกำหนดเหมือนกันนะคะนักเรียน การใช้รอเรือและลอลิงเนี่ยต้องห้ามมีคำที่มีอักษรหอหีบนำเด็ดขาดนะคะนักเรียน เราจะเอาหอหีบและรอเรือเนี่ยมารวมกันแล้วเป็นคำควบแท้ไม่ได้นะคะ มาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวที่ 3 ของเรานั่นก็คือตัววอแหวนนั่นเองค่ะ การออกเสียงคำควบกล้ำที่มีวอแหวนเป็นคำควบนะคะ นักเรียนต้องอ้าปากกว้างๆนะคะ เช่นคำว่ากว้าง แตงกวา คำที่มีวอแหวนมาเป็นคำควบเนี่ย เวลาอ่านออกเสียงต้องอ่านออกเสียงเพื่อให้เปิดคำนักเรียนต้องอ้าปากกว้างๆค่ะ ลองอ่านออกเสียงดูค่ะ แต่การใช้วอแหวนเป็นคำควบกล้ำเนี่ยก็มีข้อระวังเหมือนกันนะคะ ตัววอแหวนเนี่ยจะไปมีลักษณะคล้ายกันกับสระอัว เพราะว่าสระอัวเนี่ยรูปของมันก็คือไม้หันอากาศกับวอแหวนรวมกันเป็นสระอัว มิฉะนั้นก่อนจะออกเสียงหรือก่อนจะอ่านคำนักเรียนต้องดูดีๆว่าคำคำนั้นเป็นสระอัว หรือว่าเป็นคำที่มีวอแหวนควบนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ หมวดที่ 1 ผ่านไปไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองฝึกฝนแล้วก็ทบทวนดูนะคะ ที่จริงแล้วคำควบกล้ำไม่ได้ยากเลยสำหรับวันนี้นะคะครูมีแบบทดสอบท้ายบทนะคะ มาให้นักเรียนทำง่ายๆก็คือ ให้นักเรียนเขียนคำควบกล้ำแท้มา 5 คำ ไม่ว่าจะเป็นรอเรือ ลอลิง และวอแหวนเป็นคำควบได้หมดเลยค่ะ ยกตัวอย่างมา 5 คำนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนนำ1ใน 5 คำนั้นมาแต่งประโยคให้สมบูรณ์ค่ะ แล้วส่งกลับมาให้คุณครูในไลน์ห้องของพวกเรานะคะ อย่าลืมตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ